GRIZZLY ร้อยยี่สิบห้า เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู
ประตูอะไรวะประตูไฟฟ้า
มี มีคนถามว่าใส่เกียร์ยังไงนะครับ ง่ายๆ เดินหน้า กลาง ถอยหลัง มีแค่นี้ครับ ง่ายๆ มาดูกันกำเบรกสตาร์ท สตาร์ททีเดียวติดครับ อ่า เดี๋ยวเดินให้ดูคร่าวๆครับเดี๋ยวของจริงค่อยว่ากันใหม่ อันนี้ต้องกำกำเบรกกำเบรกเปลี่ยนเกียร์ป่ะ ตัดไปแล้วใช่ป่ะ อ่า อันนี้รถจอดอยู่กับที่จริงๆต้องกำเบรกเปลี่ยนเกียร์นะ อ่า เดินหน้า รถพุ่งมากครับร้อยยี่สิบห้าไม่เหมือนรถจีนแน่นอน ถอยหลังครับ อ่า โอเค ประมาณนี้ ต้องรถให้อยู่อยู่กับที่นะครับ รถอยู่กับที่ก่อน โอเคครับ ระบบไฟก็ไฟหน้าติดนะครับ ติดครบนะครับ แล้วก็ไฟสูงติด off run ใช้เหมือนเดิมครับ ตัวนี้เป็นแต่ นะครับ ประมาณนี้ ขอบคุณครับ คร่าวๆก่อนนะครับ เห็นมีคนขอมา